โอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญครูประสบด้วยนะครับที่เดินทางมานะครับเป็นพี่ๆศิลปินร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับขอเสียงสวดๆให้ครูประสบนะครับ
สวัสดีครับแขกผู้ใหญ่ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ทางเจ้าภาพด้วยนะครับทางท่าน พี่กาท่าน นายก อบตเขาหลวงด้วยนะครับแล้วก็ ท่าน ท่านสสนันทนาทิพย์สุวรรณด้วยท่านท่านอาทิตย์ด้วย ก็แขกผู้ใหญ่ทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้แขกผู้หลักผู้ใหญ่เยอะจริงๆนะครับ ผมมีโอกาสดีใจนะที่ได้รับเชิญจากพี่กานะครับท่านสจกะที่ รองนายกอบจเลยนะครับแล้วก็ ที่ให้เกียรติผมขนาดนี้นะครับเพื่อนผม ยอมรับว่าศรัทธาและนับถือท่านพี่จริงๆนะครับได้มาช่วยท่านพี่ด้วยจริงๆนะครับจากพี่เอกราษฎรแล้วก็คุณไฝทานตะวันนะครับก็เป็น ล้วนแล้วแต่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาวจังหวัดเลยถึงแม้ว่าคุณไฝจะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าก็เป็นเขยเมืองเลยโดยแท้จริงนะครับ
ครับ ก็ดูบัตรประชาชนให้เป็นคนเมืองเลย คือย้ายสัญชาติมาแล้วนะครับ ย้ายสัญชาติ นะครับเพราะว่ามีความผูกพันกับธรรมชาติชอบนะฮะ ผมมาขึ้นภูกระดึงปีแรกแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับแล้วบอกว่าจะไม่มาอีกปรากฏว่า ยี่สิบสาม ครั้งนะครับขึ้นภูกระดึง ยี่สิบสาม ครั้งนะครับแล้วก็ภูหลวงเองผมก็ทำกิจกรรมร่วมกับ พี่ๆน้องๆชาวป่าไม้ที่อยู่ภูหลวงนะครับก็เป็นวิทยากรอบรมให้เจ้าที่ป่าไม้ด้วยนะครับ ก็ในเรื่องของการใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์นะครับผมมีเพลงเกี่ยวกับภูหลวงเยอะนะครับครูประสบเองก็มีเพลงจากการเดินทางอยู่บนภูหลวงอีกมากมายนะครับก็จะร้องให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับฟังไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าท่านอยากจะฟังเพลงแบบไหนยังไงนะครับอยากจะมาร่วมร้องในระหว่างที่พวกเราอยู่บรรเลงบนเวทีเนี่ยก็ขอเรียนเชิญได้นะครับเพราะว่า พวกเราอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ผู้คักแน่ แต่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้พวกเราก็ต้องมายืน ยืนพื้นในการที่จะมาเล่นให้ท่านฟังนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่กะนะครับที่ให้เกียรตินะครับคุณอีกครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่า ชอบบรรยากาศแบบอะคูสติกแบบนี้แหละนะครับฟังสบายๆท่ามกลาง background ที่เป็นขุนเขานะครับถ้าเป็นกลางวันคงจะสวยมากเนาะ ครูประสบจะอยู่กับพวกเราได้ไม่นานนะครับอยู่กับพวกเราอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าครูประสบต้องไปร้องร้องร้องเพลงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไม่นานแสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแล้ว
เออเดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับ เอาตัวไหนดีตัวกลางแล้วกัน จริงๆพวกเราทำงานร่วมกันมานานนะครับจนพวกเราเล่นพูดเล่นกันได้นะครับว่า เวลาเวลาผมคุยกับครูประสบหรือว่าจะครูประสบให้ไปช่วยงานอะไรเนี่ยก็จะบอกเฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราไปช่วยงานศพอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราไปช่วยงานเอกราษฎรแต่วันเมื่อรืนเราไปช่วยงานศพนะครับศพก็คือครูประสบนั่นเอง ก็พูดกันเล่นๆนะครับ เย้าแย่กันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพวกเราอยู่เมืองเลยโชคดีที่ไม่ต้อง เปิดแอร์เวลาขับรถในช่วงหน้าหนาวนะครับคนกรุงเทพนี่ต้องเปิดแอร์ต้องใช้พลังงานที่หมดเปลืองไปนะครับแต่พวกเราก็ช่วยกันนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้มีอากาศที่ดีได้หายใจนานๆนะครับโชคดีที่ได้มาอยู่ที่เมืองเลยนะครับผมภูมิใจมากนะครับ
ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึก แต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็กแต่ว่าฟ้ามันใหญ่ นกเขาไฟ พาใจเรา ดอกไม้มาแซมเสียผม เอ็ดดมชมทั่วภูผา เรียงร้อยเป็นมาลา โปรดมารับมาลัย ดอกไม้มาลัยห้อยคอ แก้มนอก็ทาสีแดง แก้มหอมเหมือนพื้นอีลาหักแพง เสือแดงแต้มแต้มลายดอก บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึก แต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็กนะแต่ว่าฟ้ามันใหญ่ นกเขาไฟ พาใจ เจ้าฟ้อนไม่อ่อนแต่สวย ผ้ามวยผูกสวยสุดสม ผิวคล้ำละผมดำตากลม เอวกลมฟ้อนรอบกองไฟ สูบยาพันได้สีแดง ลมแรงทางดงพงไพร ดอกเงือนั้นหอมหวนยวนใหญ่ สุขใจไรข้าวหอมกรุ่น ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึก แต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็กละแต่ว่าฟ้ามันใหญ่ นกเขาไฟ ลงใจ ดอกไม้มาแซมเสียบคม เด็ดดมชมทั่วภูผา เรียงรอยเป็นมาลา โปรดมารับมาลายแต่ง ดอกไม้ซ่อนในรวงข้าว หนุ่มสาวเจ้าช่วยออกแรง ตีข้าวเอาดอกไม้แดง อยากแย่งไปรอบกองฟาง ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึก แต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็กนะแต่ว่าฟ้ามันใหญ่ นกเขาไฟ ดวงใจชาว ภูผาเวลาเย็นยำ ถิ่นคำเสียงน้ำตกย้อย หนุ่มสาวคลอเคล้าใจลอย เกี่ยวก้อยนกน้อยละเมอ ผูกหลวงเวลายามค่ำ ถิ่นคำเสียงน้ำตกเพอ นกน้อยใจลอยละเมอ เกี่ยวเธอวนรอบกองไฟ เกี่ยวเธอวนรอบกองไฟ ฉันเกี่ยวเธอวนรอบกองไฟ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ